สวัสดีครับ ผมชื่อเดย์ สมรักษ์ ตันวิวัฒน์สกุลนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่านิมิตความฝันให้พี่น้องนะครับ ผมจะอ่านพระคัมภีร์ก่อนนะครับ โยเอลบทที่สอง ข้อ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า และต่อมาภายหลัง เราจะเทวิญญาณของเรา ลงเหนือประชากรทั้งปวง บุตรชายบุตรสาวของเจ้า จะเผยพระวจนะ คนชราของเจ้าจะฝันเห็น คนหนุ่มของเจ้าจะเห็นนิมิต เมื่อถึงเวลานั้น เราจะเทวิญญาณของเรา ลงมาเหนือผู้รับใช้ของเรา ทั้งชายและหญิง วันที่หนึ่ง เดือนพฤษพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมฝันเห็นศพ อยู่บนแพลอยลงไปในแม่น้ำ ศพต่อแถวกันยาวเลย เหมือนมีภูเขาข้างหน้า ข้างหน้า แล้วเหมือนน้ำแห้งสูบศพบนแพเข้าไป ผมกระโดดลงไปในแม่น้ำในห้วยนะ มีแต่โคลน เหมือนผมเห็นผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งกำลังอธิษฐานยกมือขึ้นนะ ยกมือขึ้นบน บนฟ้านะ ขอให้ดาวบิน มีฟ้าแลบ มีเมฆ มันก็หยุด เขาบอกว่าเชื่อใจผมสิ มั่นใจสิ มันต้องหยุด เหมือนผมเห็น ผมเห็นลูกไฟกลม บินหมุนอยู่บนท้องฟ้านะครับ หลายลูกเลย เหมือนมีฟ้าแลบ มีเมฆนะครับ ผมจำได้ว่า <laughs> ตอนนั้นนะพวกอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะฮะยิงกันนะฮะยิงกันบนท้องฟ้านะกลางคืนนะครับ แล้วก็จะมีไฟมีจะมีอ่าจรวดบนท้องฟ้ามันจะมีแบบดวงไฟเราจะเห็นมองเห็น อันนั้นแหละคือสิ่งที่ผมฝันเห็นนะครับ <coughs> ผมฝันเห็นที่ผมจดไว้คือผมฝันเห็นลูกไฟเหมือนดาวบินนะฮะบินหลายลูกมากเลยบนท้องฟ้า โอเค แค่นี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ